อนมารอรับการลงโทษ นะมารอถูกการ
อย่าว่าพี่เรา
อย่าโกรธอย่าโกรธ
สองทุ่มครึ่งไม่มีอยู่จริง
ไม่มีอยู่จริงนะฮะ
โอ้โห
ไม่มีอยู่จริงเพราะใครถามก่อนอ่ะ
พอพี่ก็ได้
นะ
<laughs> มูลที่กระจกเงาเลยเหรอเล่นอย่างนั้นเลยเหรอ
เล่นเลยต้องเกือบจะผมเกือบจะไปไอ้นี่นะฮะส่งข้อความไปหาโยมพี่สมบัติบุญงามอนงค์แล้วบอกว่า
อืม
ช่วยขึ้นป้ายตามหาพระมหาสมปองหน่อยนะฮะ
พี่สมบัติอยู่ที่นั่นเหรอ
เอาเขาเป็นมูลนิธิกระจกเงา
เจ้าของเลยเหรอ
เอามาแล้วอย่ากดโกรธ <coughs> นะกดโกรธเดี๋ยวบล็อกนะฮะอันนี้ คือเพจตามานะฮะดูเพจให้ดีต้องกดขำสิฮะ
เออ
สภาพเอาอะไรมากดโกรธน้อง
เออ ใช
มัน่ก็อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าเราอยากให้ความรู้เพราะว่าเดี๋ยวจะทำรายการกับโยมพี่ทนายสงกรานต์
อืม
รายการที่ให้ความรู้เพราะโยมพี่ทนายสงกรานต์ท่านก็ห่วงใยว่าเนี่ยเดี๋ยวหาว่าเรามีแต่ขำนี่ก็เอาธรรมะกับกฎหมายมาอยู่ด้วยกัน
พี่ดูรู้เลยว่าต้องเป็นอะไรที่ร้อนแรงแน่นอน เป็นรายการร้อนแรงแน่นอน
สภาพ อุ้ย
อะไร
เติบได้อยู่โอ้ไม่ได้แล้วมันติด
อะไร ติดอะไร ได้อยู่
อาจารย์เติบไปนิดนึง
ก็จะมาได้
ไม่ได้ไม่ได้
มาสิมาสิ
โอเคโอเคได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับเนี่ยมันเหลือตรงนู้นเยอะไปหน่อยนะเอาไม่เป็นไรฮะ ก็โอเคนะฮะ
มาคืนความสุขฮะทำไม
อุ้ย วันศุกร์อะไรนะฮะ
วันศุกร์คืนความสุข
วันศุกร์คืนความสุข
อะไรต่อ
สโลแกนเรา
ก็นี่ไงวันศุกร์คืนความสุขกับ2พศ
ไม่ใช่ของอาจารย์ที่อาจารย์ตั้งอ่ะ
นะก็แกงที่ทุกสุขเราจะไม่ทุกข์เราจะสุขอย่างเดียวเป็นไงสุขไหมฮะเมื่อกี้
อ๋อทุกศุกร์ ศุกร์ โอ้โห
สุขไหมร้อนเชียว
เกือบไหม้เลย บอกว่ากำลังแอบกระซิบพี่ทนายอ่านคอมเมนต์ด้วยพี่ทนาย
คนรุ่นก่อนหรือรุ่นพี่เนี่ยเขาจะชอบนำเสนอไปก่อนเลยข้อมูลวันนี้นี่มีไปสอนท่านอีกนะ
ครับ อาจารย์เกือบหลุดเฟรมฮะเข้ามาอีก
ไหนก็เมื่อกี้ก็ให้พี่ขยับชีวิตเราเนี่ยเหมือนแบบคนมีความผิดแล้วมันลุกลี้ลุกลน <laughs> มาช้ามาสายอะไรเงี้ย นะไม่ได้นะวันนี้ 50% แรกต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์เดิมต้องมา
แจ่มใส
50% หลังค่อยว่าไป
คือเน้นไอ้นี่ก่อนใช่ไหมฮะยิ้มแย้มแจ่มใสก่อนใช่ไหม
โอ้ยไม่ได้ คือเขามีอกอีแป้นจะแตก พี่ก็ไม่กล้าพูดศัพท์นี้เดี๋ยวโยมจะโค้ดไปอีกจะเป็นอกอีปองจะแตกก็ไม่ได้
อุ๊ย ป๊อก
อกพอสอสมปองจะแตก
มันจะ
มันดูเหนื่อยพี่ฟังเสียงเมื่อคืนนะเนี่ยไม่ฟังด้วยนะเมื่อคืนมันดูอุ้มอู้อู้อู้ยังไงไม่รู้
สภาพ น้อง ได้ไหมได้ไหม
เหมือนมันช็อตกันก็อย่าไกลขนาดนั้นก็ยัง
ดังไหมลูก ต้นอ๋อตรงนี้ได้ไหม
อย่ารังเกียจไม่พี่ขนาดนั้นกลัวพี่มดแดงจะว่าใช่ไหม
มดดำทำไมมีไวเลส2ตัว
เอาก็ทั้งสองเครื่อง กดเข้ามาก่อนช่วงนี้
ไวเลส2เครื่องก็ไม่ได้ สภาพคืออะไรฮะ
แล้ววันนี้ไปเจอที่ขออนุญาตเอ่ยช่องไหมช่อง3เขาก็จะมีเงินไปช่วย
อืม
โรงพยาบาลสนามมีเด็กแบบปูผ้าใบที่พี่ส่งให้อ่ะ
มีโรงพยาบาลสนาม อ่าฮะที่ไหนที่ไหน
ปูผ้าใบโอ้โหเป็นชื่อเป็นพี่น้องทางมุสลิมนะก็ส่งให้อยู่นะชื่อก็เอ่ยผิดอ่ะนะก็เดี๋ยววันนี้ส่วนหนึ่ง
แชร์ไปแชร์ไป
ก็อาจจะไปช่วยที่นั่นแต่ว่าเด็กตอนนี้มีเพียง15คนอาจจะเป็นของเล่นของอะไร
ระวังน้องโดนขานะระวังน้องโดนขานะ
นะก็ว่ากันไป ฮะ
เลขา <coughs>
ก็เลยเดี๋ยวเรานั่นไปนะก็ส่งมาให้แล้วนี่อยู่ไหนเอ่ย ก็ ขออภัยทุกท่านที่มาช้านะวันนี้ขออนุญาต
ไม่ต้องขออภัยแล้วฮะยอมให้เขาด่าดีกว่าไหม
นะ
สภาพนัด สองทุ่มครึ่ง อะไรเนี่ยไปไหนมาครับพระอาจารย์
ทำไมโยนให้พี่รูปเดียวเราก็อยู่ด้วยกัน
ผมรอพระอาจารย์ standby นานแล้วอ่ะ
ก็ครูบาอาจารย์ท่านเจ้าคุณสวีเดนท่านก็ไลฟ์เราแบบสู่ขิตอยู่4รอบอ่ะอะไม่ได้ยินเสียงกันอย่างเงี้ยเราก็พยายามเอางี้ผมขออนุญาตพูดรูปเดียวได้ไหมครับพูดยาวไปเลย
อืม อืม
<laughs> ท่านไม่ต้องถามผมขออนุญาตพูดอย่างเดียวไปเลยก็ยาวไปก็
อืม ครับ
มีอะไรอีกนิดหน่อย
มีอะไรอีกนิดหน่อยเท่ากับ
มีอะไรนิดหน่อยเท่ากับมีเยอะ
เดี๋ยวก็เยอะ
อ้าว ก็ เหมือนที่ท่านไพวันบอก
ครับ
โอ้เมื่อคืนดู The Standard ถึง
ขออภัยเท่ากับ
ขออภัยเท่ากับก็จะทำอีก
มาให้ด่า
<laughs> มาให้ด่าเลยเหรอ
มาให้ด่าอย่าด่าเลยมาให้ตำหนิ
โอ้ รักกันรักกัน
นะฮะ
รักกันรักกัน
สองทุ่มทิป สองทุ่มครึ่งทิป นะฮะ ก็แชร์ไปนะฮะดูก็อย่าดูเฉยๆสภาพขอร้องก่อน
โห ใช่
คืออะไรมาฟังพระก็มาพระก็เทศฟรีอุ้ยแต่ดีใจมากนะครับอาจารย์ดู feedback อะไรหลายๆอย่างเลยอ่ะ
ดีใจเรื่องอะไร อะไรอ่ะ
มีโยมคนนึงนะฮะไปเฝ้าลูกที่เป็นลูกติดโควิดฮะ
ยังไงยังไง
อยู่โรงพยาบาลของผม พระอาจารย์
ยังไง
ขออนุญาตนะฮะพระอาจารย์อย่าโกรธนะ
อะไร
ของพระอาจารย์ไม่เหมาะกับการฉัน
ทำไมอ่ะ
ของพระอาจารย์เหมาะสำหรับการล้างหน้า
ยังไม่ตาย
เอาเขาบอกว่า
พระมุขสิทธิ์พระไม่มีวันตาย
เอามา เพราะอะไรฮะ
มีแต่มรณภาพน่
นี
ี่
และพระอาจารย์อยากจะไปมรณภาพที่บ้านโยมไหมครับ อุ้ย
มรณภาพมรณภาพตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว กลัวจนไหม้เลย ไม่เลยขอโทษขอโทษจริงๆวันนี้ชดเชยให้
เดี๋ยว ชดเชยอะไรฮะชดเชยเท่ากับ
ชดเชยเท่ากับมีอะไรยิ้มให้มีความสุขสนุกสนานอะไร
เดี๋ยวขออนุญาต เอาน้องนะรู้สึกจะบังหน้าบังตาแล้วเกินนะฮะต้นไม้เนี่ย
เนี่ย แต่อ้วนวันนี้ก็โดนดุไปเยอะเลยตั้งแต่ล่มไปล่มมาเนี่ยโอ้วันนี้ก็เลยดูขลุกขลักหน่อยนะ ก็ยังไงมายิ้มแย้มแจ่มใสมาคุยกันต่อนะสนุกสนานกันไป
นี่ แต่ว่าไม่อยากให้เห็นแบรนด์อ่ะ
ครับ
ขออนุญาตปิดนะ
ก็ต้องระมัดระวัง เหมือนเขาให้วางได้แต่ก็ต้องดูก่อน
เขาไม่ใช่เป็นพรีเซนเตอร์ไม่ใช่เขาไม่ใช่เป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อเขายังไม่สนับสนุน คุณอย่าคิดว่าเราจะทำง่ายๆแต่วันนี้น้ำมะพร้าวจากไหนสักหน่อยนี่ของชาวบ้าน
อันนี้เขามาถวายฟรีฮะชื่ออะไรฮะพระอาจารย์
แถวนนทบุรี มาม่าโคโค่
มาม่าโคโค่
ก็คือมะพร้าวของแม่
เอ้ยดีเอ้ยดีเอ้ยเด้อเลยปิดอันนี้ไม่ปิดอันนี้พอดีไม่ใช่
หวานอร่อย เอ้ยแล้วเด่นด้วย ของพี่ก็ไม่เอามาอย่าน้อยใจนะน้อยที่ทำให้อย่าน้อยใจใครจะทำตุ๊กตาอะไรยังไงให้ว่ากันไปของพี่ไม่เหลือเลยนะเวลาเด็กมาหา
ปิดพอดี ครับ ทำไมอ่ะ
ยกให้ยกให้ยกให้แต่ตัวนี้เอาไว้ก่อน
อู้อาจารย์เก็บไว้เธอะอันเนี้ย เพราะว่าเราจะไว้ไลฟ์สดอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าถึงจุดหนึ่งถ้ามีเด็กมาหาคนที่ทำให้พระอาจารย์ขออนุญาตให้เขาได้ไหม นะถึงจุดหนึ่งก่อนถึงจุดหนึ่งก่อน
แชร์ไปนะฮะแชร์ไป
นะ
อย่าดูเฉยๆช่วยกันทำงาน ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้คืออะไร
ก็กลืนเสียงหัวเราะครับกลืนเสียงหัวเราะ
อีสานเรียกเอี้ยม อีสานเรียกเอี้ยม
เยี่ยมคืออะไรฮะ
คุณอย่ามาเอี้ยมก็คือเรอคุณเลอเมื่อกี้คุณเลอ
ไม่ใช่เลย
คุณเลอเลย คุณเลอเลย
<coughs> ถ้าไม่เข้ามาดูหลวงพี่คืนนี้คือนอนร้องไห้แล้วนะ
นะ โอ้โห
ถึงขนาดนั้นเลยนะครับอาจารย์
ทำไมไปหาภาพมาตอนนั่งสมาธิชัดจังเลยอ่ะ
เขาส่งมาดีเขาไม่เหมือนของพระอาจารย์ก๊อปปี้เพจผมตลอดก็ฝากถึงแอดมินเพจพระมหาสมปองว่า
หนึ่งนิดหนึ่ง
คุณจะก๊อปภาพตมาไม่ว่า
อ่า
แต่คุณก๊อปคอมเมนต์ตมา นั่นเพจตมาเหรอ
แล้วพี่เห็นน้องแบบว่างๆไปดูช่อง YouTube อาตมาพี่บอกหนึ่งหนึ่ง ช่องเราบ้างเขาแซงเราหมดทุกอย่างแล้ว ทำทีหลังเราเป็นปีอ่ะ
ตอนนี้ 200,000 กว่าแต่300,000แล้วนะเท่าไหร่ฮะ
ก็แซงหมดแล้ว
YouTube
ของพี่ตอนที่ดูของไพวันอ่ะ260,000ตอนนี้จะ300,000 ของพี่ดูของพี่ตอนนั้น250,000ตอนนี้ไม่ได้เช็ค
ครับ
ก็ว่ากันไปก็ตามกันไปแต่ทุกอย่าง movement ทุกอย่าง
ฮะ
movement อยากจะบอกคนรุ่นอาตมา40 up
movement คืออะไรฮะ
ช่างมันเถอะ มันตรงข้าม
ช่างมันเถอะเท่ากับ
ช่างมันเถอะเท่ากับกูไม่รู้ มึงจี้กูทำไม งั้นก็ไปเรียนคอร์สภาษาอังกฤษที่เขาเรียนมา
ก๊อปเนี่ยแม่มีคนคอมเมนต์นะก๊อปทุกอย่างก๊อปทุกอย่างจริงๆฮะน้อง คือก๊อปหมดก๊อปรูปไปรูปยังก๊อปไปสภาพ
มันคิดไม่ออกอ่ะ
คิดไม่ออกก็อย่าโพสต์
คนรุ่นเรานะต้องยอมที่จะเทน้ำให้พี่เทโชว์เลยไหม
อุ้ยทำไมฮะ
เป็นน้ำแบบแก้วเปล่าเลย
แล้วพระอาจารย์คิดว่าใครจะถูครับ
เคยตะ พี่ชอบเอ่ย
อย่าเทเอาอุปมาดิคะอย่าเทเลยอุปมา
พี่ชอบเอ่ยชื่อเมื่อกี้พี่สงกรานต์กระซิบเลย
อุปมา เอ่ยชื่อลูกสาว
ก็จะงอนจะโกรธพี่ชายตมาเลยนะ
ทำท่าซุบซิบ
50% แรกเราจัดเต็มที่เลยเจ้าเจยเจ้าเจยเจ้าเจย
มีคนบอกว่าตุ๊กตาของพระอาจารย์สมปองหายไปฮะมี2โลมา
อยู่ที่ห้องบอกตาอ้วนเอามาให้หน่อยนะ ลืมทุกอย่างนี่ เขาเห็นช่วงนี้กำลังดังมาก2 ชั่วโมง10
ฮะ
กว่าล้าน เห็นไหม
ใคร2 ชั่วโมง
ลิซ่าลาลิซ่าวันนี้
มีคนดราม่าเล็กน้อยผมก็
เอาเขาดราม่าด้วยเหรอ
มีคนดราม่าเรื่องชฎาผมก็บอกอย่าดราม่าเลยผงชูรสยังมีชฎาเลยฮะ
อ๋อ ดราม่าจะด่าทำไมอ่ะ
เรื่องชฎาเอาชฎาไปใส่แล้วเต้นไงบางคนคอมเมนต์เขาอาจจะไม่เคยเห็นเขาบอกไม่เหมาะสมผมบอกไม่เหมาะสมอะไรก่อน
เอา
ขนาดบนผงชูรสยังมีชฎาเลย
กมธ.รัฐสภาควรเรียก
เรียกอีกแล้ว
พวกเรา
อย่าเรียกน้องเลยออกพวกเราไปอย่าเรียก
ไปพูดแทนลิซ่า
อย่าโอ้ยพระอาจารย์ไปคนเดียวถามผมหรือยัง
พี่เป็นบลิงพี่เป็นบลิง
ถามผมว่าผมไม่ไป้แล้ว
โอ ยสาวน้อยจากบุรีรัมย์
ฮะ
คนไทยไปโด่งดังขนาดนั้นเห็นไหม นี่มันจะเรียนแบบอะไรรู้ไหม
มีคนบอกว่า
ว่า
เลิกติดตามผู้ชายและล่าสุดติดตามพศแทน เราจะมีปัญหาไหมครับอาจารย์
ติดตามพศแทนเลิกติดตามผู้ชายติดตามพศแทนพศเท่ากับไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
พระสงฆ์
อ๋อเหรอ
ครับอาจารย์เมื่อกี้พระอาจารย์จะพูดอะไรครับ
พี่ลืม อายุ42เนี่ย มันก็ต้องเรียนรู้จากเขาจริงๆ
ผมไปแอบดูในทวิตเตอร์นะ ทวิตเตอร์บอกว่า
ว่า
เลิกกับผัวเก่าได้เพราะดูพศ เลิกคิดถึงจุดๆเก่าได้เพราะดูพศ
แสดงว่าคุณชอบประโยคนั้นธรรมชาติของตาอยู่ต่ำกว่าสมอง จะตัดสินคนแค่การมองลืมใช้สมองที่สูงส่งคุณติดใจประโยคนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาไปสายการเมืองอีกแล้วเขาอุตส่าห์ห้ามพูดพี่ก็
ไหนการเมืองตรงไหนเนี่ยเรื่องอะไร
เนี่ย อยากวันนี้เราจะ battle จริง
battle คือ
battle คือตรงกันข้ามเราต่อสู้กันเลย fight กันเลย
เรื่อง
วันนั้น battle แรกเลยรักกันยุ่งยิงยุ่งยิง
แล้วใครจะไฟกับพระอาจารย์ก่อน
นี่เลยวันนั้นพอเขาถาม
แค่น้ำหนักก็ไม่ได้แล้วพระอาจารย์ ผมเสียเปรียบ
อ๋อพี่กองตาช่าง
น้ำหนักไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
พี่กองตาช่างเหรอพี่กองตาช่างเหรอ
น้ำหนักก็ไม่ได้แล้วฮะ
เขาถามกันมีอะไรฝากถึงนักการเมืองไหมคะมาเลย
อืม อืม
ถอยถอย
วันไหนนะครับอาจารย์ที่เขาฝากเนี่ยผมจำไม่ได้
ก็กมท
อ๋อที่กมท
เมื่อวานนี่เขาถือกล้องอยู่อะแล้วหน้าตาเขาก็หล่อ
เออ ครับ
พี่ในใจนะไม่มีโยมฟังนะกูอีกแล้ว
ครับ ให้กูพูดอีกแล้ว
ก็เลยพูดจากความรู้สึกแทนประชาชนหรือเรานี่แหละ
ครับว่า
ว่าเราอยากเป็นพระเราต้องอยากบรรยายธรรมอยากเรียนหนังสืออยากเผยแผ่ก็เลยบอกว่าอยากเป็นสสสวก็ต้องอยากทำงานให้ประชาชนด้วย
อืม อืม
ทำอยู่แล้วก็ทำให้มากๆขึ้นไปแต่จริงๆเขาทำอยู่แล้วนะเขาทำงานทำการอะไรเงี้ย
ทำอยู่แล้ว ทำอยู่แล้วเท่ากับ
ทำอยู่แล้วเท่ากับทำไมเราไม่เห็นเขานะ เขาทำอยู่
สภาแล้วก็คือประเด็นคือไอ้ใดๆที่พระอาจารย์พูดเกี่ยวกับเรื่องที่เราไป
อ่ะ
สื่อไม่เอาไปโพสเลยฮะ
ไม่เอาไปโพสต์
พูดแต่แค่เรื่องนักการเมือง หาว่าเรา ไปนี่นักการเมืองนะเข้าสภาเพื่อฟาดนักการเมือง
ฟาด อีกละโอ้ย
นะฮะ บ้านเมืองไม่สงบเพราะสื่อนะฮะสภาพ ขยันหางานให้พระขยันเสียมคือถ้าจะเสียมขนาดนี้แนะนำให้ไปเกิดเป็น <laughs> จอบเป็นเสียมอะไรก็นะฮะถ้าอยากจะเสียมอยากจะแซะไปเกิดเป็นเสียมนะฮะชาติหน้าอย่าเกิดเป็นสื่อเกิดเป็นเสียมจะได้แซะเต็มที่เลย
ครับ
เรื่องดีๆมีไม่พูดเราไปพูดเยอะแยะกับกรรมาธิการรักใคร่กันดี
โอ้โห รักกันเราบอกเชื่อมือเราไหมเราจะดึงคนให้มาหันหนังสือทำไหมยายเมื่อคืน
ครับ
ขายของไม่มีเรี่ยวมีแรงเลย
ของผมอันนี้ของผม
ใช่ เราไปกล้อง
<laughs> เชิญให้พระอาจารย์เล่าครับ
เราไปกล้อง
แต่ของผม
ท่านี้เลยหลับคาพ
ครับ <coughs> หลับครับ
ศคามือเลยอ่ะแม่ไม่มีเวลาไป
ไม่รู้ว่าแม่ดูหรือเปล่าหรือว่าลูกเอาโทรศัพท์ไปไว้ที่มือแม่ <laughs> อย่าหาทำนะ
แม่ไม่ มีเวลาไปวัด
อ๋อ
ไม่มีโอกาสได้ไปทำบุญเพราะว่าขายของต้องตื่นแต่เช้า
ครับ ครับอาจารย์
ฟังพศต่อไปก็จะฟังตลอดเลยค่ะโอ้โหประทับใจทำไมเพจเขามันมีอะไรดีๆแบบนี้เพจพี่อะไรก็ไม่รู้
ไม่พระอาจารย์ก็ต้องบอกลูกเพจนะฮะว่ามาดูแล้วก็ให้อันนี้
ว่า
ให้ส่งภาพมาเดี๋ยววันนี้ก็ส่งนะฮะคืออาตมาชอบมากเลยขออนุญาตพระอาจารย์ที่ผมชอบมากอยู่2อันก็คือ 1
ครับ ทำไมต้องขออนุญาตหลังๆมารยาทเยอะอะหลังๆอะตั้งแต่ไปกมท.มา
เอ้าผมเป็นคนมีมารยาท
คุณเปลี่ยนไปนะ
ผมเป็นคนมีมารยาท
ผมเลิกติดตามคุณผมไปติดตามพระมหาสมปองน้อยโปโตดีกว่า
อันนี้มารยาทอันนี้มารยา พี่ชายครับ มีปัญหา ใดๆคือที่แซวไปก็มาจากใจครับพระอาจารย์ โกรธไหมหลังๆแบบว่าผมไปพูดแบบถึงพระอาจารย์แบบขิงๆหน่อยแบบแกงๆหน่อย
อ้าว วันนี้ battle
แบทเทิลอะไรฮะ
พระอาจารย์ งานศพหลวงปู่พระอาจารย์ครับทำหนังสือนะครับอาจารย์มีหนังสือเยอะนี่พระอาจารย์หนังสือไพวันหนังสือมันเอาแล้วสำนักพิมพ์ตายไปกี่สำนักพิมพ์ใครเขาจะอ่านกันวางก็ไม่คิดว่าน้องจะรู้สึกอะไรพูดตามความเป็นจริง
โอ้งานศพ อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ ครับผม
มันพูดเดือดอาจารย์ดาดพระอาจารย์สมปองพูดอย่างเงี้ยโกรธนะโกรธนะมันโกรธเมื่อกี้มันโกรธนะไม่ลึกละมันโกรธต่อหน้าเลยโกรธนะเราคนรักหนังสือโกรธนะเอ้าโกรธกูด้วย
ลึกๆลึกๆมี
พูดตามจริง
คนบอกว่า อะไรนะฮะมีคนบอกว่าหัวเราะอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปอีก ผมก็พยายามพูดว่า พระอาจารย์ทำไมพระอาจารย์ดูติ๋มขึ้นนะพระอาจารย์ดูมีมารยาทแบบที่อาจารย์ว่านะทำไมพระอาจารย์ดูมีมารยาทเอ้ามึงอยากให้กูไปอีกเหรอ
ครับ
<laughs> คิดในใจโยมอยากให้อาตมาไปอีกเหรอ
อย่าใครเป็นกองหน้าใครเป็นกองหลังใครเป็นกองหน้า
สภาพเหมือนมาเชิญแต่ว่าถ้าดูให้ดีก็เหมือนถูกอุ้ม
แล้วนักกฎหมายออกมาทีหลังอาจารย์พรสันน่ะบอกขอความร่วมมือเนี่ยไปก็ได้ไม่ไปก็ได้เอาตายเพิ่งมาบอก
ครับ แต่ไปเถอะครับอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่
ยินดียินดียินดีฮะ
ยินดีเท่ากับ
ยินดีเท่ากับก็ไป
ก็ฝืนใจ
น่ารัก
<laughs> มีคนบอกว่าจะดูช่องไหนจริงแนะนำว่าถ้ามีโทรศัพท์2เครื่องให้ออนพร้อมกัน
ครับ
เครื่องหนึ่งดูของพระอาจารย์สมปองเครื่องหนึ่งดูของพระมหาไพวัน
ถูกต้อง เอาทำไมต้องสรุปชื่อตัวเอง
<laughs> แต่ถ้าไม่สะดวกแนะนำให้ดูของพระมหาไพวันดีกว่านะพูดเล่นดูของพระอาจารย์สมปองก็ได้2เครื่อง
ครับผมดูไปด้วยกันเถอะพี่ เคยเดินนำน้องมาก่อนนะ
แม่ ครับ
วันนี้น้องเดินนำพี่ก็ให้พี่เดินตาม <laughs> เลขาก็เรียนแบบนิดนึงวันนี้เปลี่ยนอารมณ์นิดนึง
<coughs> ครับ
อันนี้บันทึกวิดีโอด้วยหน่อยกล้องนั้นเลยเพราะว่าจะถ่ายคลิปให้เขาด้วย
ใครครับพระอาจารย์
แล้วก็ผ่านไลฟ์ด้วย
โอ้
นึกภาพลูกนะโทรคุยกับพ่อ
ครับ
พ่อบอกเดี๋ยวพ่อแข็งแรงดีลูกเดี๋ยวพ่อกำลังจะไปออกกำลังกายนี่
ครับ
1 ชั่วโมงต่อมาพ่อเสีย
อันนี้เรื่องจริงเลยครับอาจารย์
อันนี้เรื่องจริงเลยก็คือคุณโยมเบิร์ตนะ
ครับ
คุณโยมเบิร์ตเนี่ย
เสียเพราะอะไรครับอาจารย์
เสียคุณพ่อไปเนี่ยสาเหตุไม่ทราบเลยฮะ
ยังไม่ทราบน่าจะหัวใจล้มเหลวหรือเปล่าครับ
แล้ว อันนี้ก็แหมก็อย่างที่บอกว่าถ้าอะไรนะไม่ อะไรสอบสวนอะไรนะไม่เชื่อเมื่อกี้ที่พูดไป
ถ้าไม่ใช่ฝ่ายสอบสวนอย่าด่วนสรุป
ก็ประโยคนี้เอามาใช้กับตัวเอง
อุ้ย
นะพ่อยิ้มก่อนยิ้มทำไมล่ะ
ครับ
คุณพ่อสุนทรนะภักดีบัณฑิตนะชาตะ14 ตุลาคม พ.ศ.
ครับ
2492 มรณะ 7 กันยายน พ.ศ. 2564 สิริอายุก็72
ครับอาจารย์
ปี
72 ปีท่านก็อายุเยอะแล้วครับ 72 ปี
โอ้ ย เขาบอก60 ปีขึ้นไปเลยนั้นไปถือว่าเป็นกำไรแล้วนะ
กำไรของชีวิต
ท่านก็เคยอยากนิมนต์พระอาจารย์ก็คือหลวงพี่ในประเทศยังไม่รู้จักไพวันตอนนั้นนะแถวบ้านด้วยแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีโอกาส
ครับ ครับอาจารย์
ก็เสียชีวิตไปก็แสดงความเสียใจกับ ครอบครัวของคุณโยมเบิร์ต
เสียใจด้วยนะฮะอาตมาถึงจะไม่ได้รู้จักอาตมาแต่
นะ
ก็ถือว่าเราก็ได้มาตรงนี้ได้รับรู้เรื่องราวตรงนี้ก็แสดงความเสียใจ ด้วยนะฮะก็ขอให้เข้มแข็งนะขอให้บุตรธิดาลูกหลานที่ยังอยู่ก็มีความเข้มแข็งต่อไปผมจะพูดบ่อยนะครับอาจารย์ว่า
ครับ
ถ้าเราจะเอาความรักไปมอบให้กับคนที่ตายแล้วอย่าลืมเอาความรักนั้น ให้กับคนที่ยังอยู่ด้วย
โดยเฉพาะคุณแม่